ครับสวัสดีครับมีสมาชิกถามนะครับบ้านยกพื้นสูงเมตรนึงเนี่ย เราเทคานเสร็จนะครับ ด้านล่างทำยังไง นะครับ ตอนนี้ด้านล่างที่เราไม่ไม่เทปูนหรือเทคานหนาเก้าสิบเซนเลยเพราะว่า ด้านล่างเนี่ยนะครับมันมีไม้นะครับมันมีไม้ค้ำยัน ไม้ตุ๊กตาไม้ใต้ท้องคานอะไรเยอะแยะเลยนะครับ อยู่ประมาณ สาม สามหมื่นบาทนะครับเป็นมูลค่า นะครับตอนนี้อายุคอนกรีตมันได้ครบหมดแล้วนะครับก็รื้อออกหมดแล้วนะครับรื้อออกทำความสะอาดนะครับ <coughs> แล้วเวลาเราจะเราจะก่ออิฐไอตัวรองรับด้านล่างเนี่ยเราทำยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับลักษณะคือทำแบบนี้นะครับเหล็ก ใช้เหล็ก เก้ามิลนะครับผูกเป็น ผูกเป็นเหมือนเอ็นอย่างเงี้ยนะครับผูกเหมือนเอ็นแล้วก็เท นะครับเจาะใส่เสานะครับใส่ตอหม้อนะครับ แล้วก็เท นะครับเทปูนเนี้ยเทปูนนี้หนาประมาณสิบห้าเซน นะครับหนาสิบห้าเซน นะครับยาวตลอด <coughs> เนี่ยยาวตลอดนะครับช่างเงอกำลังทำนะครับ แล้วก่ออิฐนะครับก่ออิฐมันเบาสองก้อนนะครับปิดเป็นช่อง ช่องช่องไว้ไว้นะครับ <coughs> แล้วด้านข้างเราเปิดเป็นช่อง service ไว้สักสองช่องนะครับ ฝั่งด้านทิศเหนือช่องนึงฝั่งทิศใต้ช่องนึงนะครับเพื่อให้ เป็นช่องระบายอากาศนะครับเป็นช่องระบายอากาศ และเป็นช่อง service เข้าไปดูอะไรต่างๆข้างล่างเวลาเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับเผื่อมีปัญหาอะไร นะครับ นี่ก็ จะเททับหลังเนี้ยนะครับมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เปอร์เซ็นต์ทรุดมีไหมมีนะครับมีแต่ไม่เยอะ นะครับไม่เยอะหรอก นะครับ สองมิลสามมิลมีแต่แต่ไม่เยอะนะครับ นี่คือลักษณะของการทำงานนะครับ
ที่สอตอุบลราชธานีอำเภอสว่างวีระวงศ์
ก็จะ เข้าแบบเนี้ย นะครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
เท่ากับหน้าเสาเลย
อุณหภูมิต่ำที่สุดของภาควัดได้
นะครับยี่สิบเซน เท่ากับหน้าเสา
ยี่สิบจุดแปดองศาเซลเซียส
นะครับเท่าหน้าเสาปุ๊บเราก็ให้ก่ออิฐนะครับ
ที่สอตอำนาจเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำที่สุดบนยอดภูวัดได้สิบสี่จุดห้าองศาเซลเซียส
คือลักษณะก็ แบ่งช่างทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้
ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
นะครับรอบ
จบข่าวเยาวนุชบุญกองอ่าน
ทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวก่ออิฐแล้วทำช่อง service กว้างประมาณสักเมตรนึงนะครับคนมุดเข้าได้ นะครับ เราก็ งานก็จะเรียบร้อยขึ้นนะครับ ถามว่าเป็น สมาชิกถามว่ามีทรุดมีอะไรไหมก็มีบ้างนะครับมีบ้าง แต่ ในกรณีที่ โดนน้ำเยอะๆถึงจะทรุดนะครับ คือทรุดก็คือ ไอ้คอนกรีตตัวนี้หักนะถึงจะทรุดนะครับ คอนกรีตสิบห้าเซนหักถึงจะทรุด ถ้าคอนกรีตไม่หักก็ไม่ทรุดนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าทำมาหลายหลังแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในเคสนี้ก็คือดินต่างจังหวัดนะครับถ้าดินในกรุงเทพก็คงต้องทำคาน นะครับรองรับอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะกรุงเทพเป็นดินอ่อนนะครับกรุงเทพปริมณฑล ดินอ่อนแต่ต่างจังหวัด ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็อยู่ประมาณนี้คือ ลักษณะของการ ทำ ปิดช่องใต้คานที่ยกสูงขึ้นมา ในกรณีพื้นบ้านสูงหนึ่งเมตรนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวผมตอนเขาก่อเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับได้สาระความรู้ดีๆ นะครับติดตาม อาจารย์พิทักษ์ได้นะครับสวัสดีครับ